ที่วัดเจดีย์ยอดทอง นายภูสิทธิ์ สมจิตร ผู้ว่าราชการจังหวัดพิษณุโลก และนางเปรมฤดี ชามพูนท นายกเทศมนตรีนครพิษณุโลก ในฐานะประธานสภาวัฒนธรรมจังหวัดพิษณุโลก ร่วมทำบุญเดือนสิบ ถวายกัณฑ์เทศน์ และฟังเทศน์มหาชาติพระเวสสันดรชาดกทรงเครื่องสองธรรมาสน์ โดยพระอาจารย์ราชัน อริโย พระนักเทศน์ชื่อดัง กิจกรรมนี้จัดขึ้นเป็นประจำทุกปี ในห้วงเทศกาลเข้าพรรษาสัปดาห์ละหนึ่งกัณฑ์ เพื่อสืบสานประเพณีการเทศน์มหาชาติ ในเรื่องพระเวสสันดร ซึ่งเป็นชาติหนึ่งของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า นายสมชัย กิจเจริญรุ่งโรจน์ ผู้ว่าราชการจังหวัดตาก เป็นประธานมอบทุนการศึกษาในมูลนิธิคุณพุ่ม ให้แก่นักเรียนออทิสติก และเด็กพิการที่ได้รับบริการพัฒนาศักยภาพ สังกัดศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดตาก และนักเรียนพิการที่เรียนในโรงเรียนเรียนรวม สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาตากเขต 1 เขต 2 สังกัดเทศบาล โรงเรียนราชประชานุเคราะห์ 55 จังหวัดตาก และสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาตากจำนวน 122 ทุน เพื่อให้เด็กพิการได้รับการพัฒนาศักยภาพ และได้รับทุนการศึกษาที่ตรงตามความต้องการจำเป็นพิเศษเฉพาะบุคคล คณะกรรมการจัดงานประเพณีแห่เจ้าพ่อเจ้าแม่ปากน้ำโพปีที่ 108 พ.ศ. 2566 ถึง 2567 จัดปฐมนิเทศบุตรหลานชาวปากน้ำโพ 31 คน ที่มาสมัครเป็นตัวแทนคัดเลือกองค์สมมุติเจ้าแม่กวนอิม และทำพิธีไหว้เจ้า ปฏิญาณตนต่อหน้าองค์เจ้าพ่อเจ้าแม่ ก่อนที่ผู้สมัครทั้งหมดจะขึ้นรถแห่ไปยังห้างสรรพสินค้าวีสแควร์นครสวรรค์ เพื่อเปิดตัวผู้สมัครและคัดเลือกในรอบสุดท้าย เพื่อประชาสัมพันธ์งานตรุษจีนประจำปี 2566 ถึง 2567 ที่จะเริ่มในวันที่ 3 กุมภาพันธ์ ถึง 14 กุมภาพันธ์ 2567 ในการประชุมคณะกรรมการจังหวัด และหัวหน้าส่วนราชการประจำจังหวัด รัฐวิสาหกิจ และองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น เพื่อติดตามการขับเคลื่อนการดำเนินงานตามนโยบายสำคัญของรัฐบาล นายอำพล อังคภากรกุล ผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรี ร่วมลงนามกับนายอำเภอทั้ง 12 อำเภอ ตามโครงการสร้างความปรองดองสมานฉันท์ พร้อมย้ำให้ทุกภาคส่วนทำงานเชิงรุก แก้ไขปัญหาความเดือดร้อนพี่น้องประชาชนในทุกมิติ โดยเฉพาะในสื่อออนไลน์ เช่นเดียวกันกับนายพยนต์ อัศวพิชยนต์ ผู้ว่าราชการจังหวัดพิจิตร เป็นประธานลงนามบันทึกข้อตกลง ขับเคลื่อนโครงการสร้างความปรองดองสมานฉันท์ โดยใช้หลักธรรมทางพระพุทธศาสนา หมู่บ้านรักษาศีลห้า ขยายผลสู่หมู่บ้านศีลธรรม ร่วมกับพระราชสิทธิเวที ดร.เจ้าคณะจังหวัดพิจิตร และนายอำเภอทั้ง 12 อำเภอ เพื่อสร้างวัฒนธรรมการอยู่ร่วมกันด้วยความปรองดองสมานฉันท์ ก่อให้เกิดสันติสุขในหมู่บ้านและชุมชน ปิดท้ายที่สำนักงานพาณิชย์จังหวัดสุโขทัย เชิญชวนประชาชนสั่งซื้อสลากเกรดคัด พันธุ์สุมาลีของเกษตรกรจังหวัดพัทลุง บรรจุกล่องกล่องละ 5 กิโลกรัม ราคากิโลกรัมละ 45 บาท เปิดรับออเดอร์วันที่ 28 กันยายนนี้ และเลือกซื้อลองกองของเกษตรกรบ้านนาต้นจั่น ตำบลบ้านตึก อำเภอศรีสัชนาลัย มีทั้งแบบช่อ จำหน่าย 3 กิโลกรัม 100 บาท และลองกองคละกิโลกรัมละ 25 บาท เปิดจำหน่ายวันศุกร์ที่ 29 กันยายนนี้